ครับมาอยู่กันที่หัวข้อ 1.7 นะครับ ในข้อ 18 โจทย์บอกไว้ว่า แบ่งคน 10 คนออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 3 คน 2 กลุ่ม และอีก 4 คนอีก 1 กลุ่ม จะแบ่งได้กี่วิธี ขั้นแรกนะครับเรานึกภาพก่อน ก็คือสมมติในนี้คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 แล้วก็กลุ่มที่ 3 นะครับ กลุ่มแรก 3 คน กลุ่มที่ 2 3 คน กลุ่มที่ 3 4 คน ก็จะรวมเป็น 10 คนพอดีนะครับ ขั้นที่ 1 จัดคนก่อน คนเรามีอยู่ 10 คน ฉะนั้นกลุ่มแรกเราก็จะได้เป็น 10 เลือก 3 นะครับ แล้วก็เลือกของกลุ่มที่ 2 อีกเหลือ 7 คนแล้ว ก็เลือกอีกมา 3 กลุ่มสุดท้ายก็จะเป็น 4 เลือก 4 ครับ แต่เราจะต้องส่วนด้วยของซ้ำนะครับ ก็คือ 2 แฟก ขั้นที่ 2 นะครับ ขั้นที่ 2 จัดกลุ่ม เนื่องจากเราไม่รู้ว่าเขาจะเลือกกลุ่มไหนก่อน อาจจะกลุ่มนี้กลุ่มแรก กลุ่มนี้กลุ่ม 2 กลุ่มนี้กลุ่ม 3 หรือกลุ่มนี้กลุ่ม 1 กลุ่มนี้กลุ่ม 2 กลุ่มนี้กลุ่ม 3 เราก็ต้องหาจำนวนวิธีการจัดด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นมีอยู่ 3 กลุ่มก็ 3 แฟกวิธีครับ ดังนั้น จะแบ่งได้ ก็คือเอาเป็น 10 เลือก 3 7 เลือก 3 4 เลือก 4 ส่วนด้วย 2 แฟกแล้วก็คูณ 3 แฟกครับ จะเท่ากับ 10 เลือก 3 จะเป็น 10 แฟกส่วนด้วย 3 แฟก 7 แฟกคูณด้วย 7 เลือก 3 ก็จะเป็น 7 แฟกส่วนด้วย 3 แฟก 4 แฟกแล้วก็ 4 เลือก 4 จะเป็น 4 แฟกส่วนด้วย 4 แฟกครับ แล้วก็คูณด้วย 3 แฟกอันนี้พื้นที่แน่นนิดนึง ส่วนด้วย 2 แฟกครับ เรามาเริ่มตัดกันเลย ขอย้ายเท่ากับมันอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวที่ไม่พอ อันนี้เราจะใช้อันแรกนะครับ 7 แฟกตัด 10 แฟกก็จะเหลือ 10 คูณ 9 คูณ 8 ส่วนด้วย 3 แฟกก็คือ 3 คูณ 2 ใช้ 4 แฟกตัด 7 แฟกนะครับ ก็จะเหลือ 7 คูณ 5 ส่วนด้วย 3 คูณ 2 แล้วก็ 4 แฟกตัด 4 แฟกนะครับ เหลือ 1 แล้วก็คูณด้วย 3 แฟก แล้วส่วนด้วย 2 แฟกตรงนี้ก็คือกับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็จะเป็นคูณด้วย 1 ส่วน 2 แฟก ก็คือ 1 ส่วน 2 นะครับ เราก็จะคูณกันครับ 9 8 72 720เราตัดทอนก่อนได้ เราตัดทอนก่อนได้เลย เรา 2 2 ตัดกับ 10 นะครับ ได้ 5 3 ตัดกับ 9 ได้ 3 นะครับ แล้วก็เรา 2 อีกตัว 2 ตัวนี้ตัดกับ 8 นะครับ เหลือ 4 คูณด้วย 7 คูณ 5 แล้วก็เรา 3 ตัดกับ 3 กับ 9 ตัวนี้นะครับ ที่ว่าเหลือ 3 เมื่อกี้ก็จะคือตัวนี้ตัดออกไปเลย แล้วก็คูณด้วย 3 แฟกก็คือ 3 คูณ 2 ส่วนด้วย 2 ครับ แล้วก็เอา 2 ตัด 2 จะได้เท่ากับ 20 100 2,100 วิธีครับ ก็คือเอา 5 คูณ 4 20 20 คูณ 5 100 แล้วก็ 7 คูณ 3 21 21 คูณ 100 2,100 วิธี ครับผม ขอบคุณครับ